เดี๋ยวขึ้นไปก็มีโต๊ะ เยอะแยะโต๊ะ
ปวดหัวเหรอ
แวะก่อน เชิญค่ะ
ปวดหัวเหรอ
เรียบร้อย
ลูกชายหน้าสดมาก
ไปขึ้นไปแล้ว
หล่อมาก
หนูไหวไหม
ไป พี่เตย
หล่อเกิน
พี่ฟ้าน่าจะขึ้นไปนั่งข้างบนปะ
อันนี้เรานั่งโต๊ะเราปะ
หรือว่าพี่ อ้าว โอเคพี่ฟ้ามาแล้วแป๊บ อ๋อคือเขาให้นางงามนั่งข้างในทุกคนพี่ฟ้า บ๊ายบาย ลูกชายไม่ไหวละ พี่ฟ้าเข้าไปแล้วนะทุกคนงั้นหนูไปแล้ว
รักนะเขาลามเราหมด แล้วพี่ฟ้าลอยสุดแล้วมันยังไง ยังไม่ได้ยิน ไปชั้นเลยนะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะคะ
พี่ฟ้ารักนะ ใจให้พี่ฟ้า เอาใจให้พี่ฟ้า อ่ะไปเร็วเร็วเร็ว ฟ้ากลับเลยไหม
เร็วไปส่งพี่ฟ้ากัน
บอกไม่กลับแล้ว
บางคน
บอกไปเปิดที่จังหวัดตราด
มันจะมาตอนไปเจอกันที่ขอนแก่นนึกว่าจะพูดเล่นมาจริงๆด้วยขอบคุณมากครับ
พี่ฟ้า
ดูน้องด้วย
มันหล่อจังวะ
เมาความหล่อ
กินยา กินยายัง กินยายัง กินยายัง
โอ๊ย พี่ฟ้า
ยังอยู่ในระดับไปเค้งๆนะพี่ฟ้า
อะไรนะโม
เอาแล้วไปแล้วเต้น
เดี๋ยวพี่เต๋าไง
ฮะ
ดูดี
วันไหน อยากถ่ายอีกแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ข้างในพี่
พี่แบน
ไปแล้วกลับไปแล้ว
พี่แบน พี่แบนขาพี่แบนเพราะไข่เจียวพี่เต๋าหรือพุงเลยใหญ่
กินทุกวันเลยกินทุกวันวันละ2 ฟอง
ได้ลูกสาวเล่นนี่กูยังถ่ายไม่ได้เลย
เอาการงานบอกแจกดีกว่า
แต่ไม่ให้จ๋าถ่าย
กลับกันยังไง
อะไรไม่รู้กับเพื่อนค่ะเพื่อนมาด้วย
พี่ฟ้าหล่อลื่นมาก
ลื่น ไม่อยากไปนี้ล่ะ
พี่ฟ้าพี่แม่ฟ้า
ไปแล้ว เดี๋ยวเอามาเดี๋ยว ระวังกระเป๋านะระวังรถนะ
ขโมยเหรอ
เอา
ขโมยของเหรอพี่เต๋า
ไม่งั้นเดี๋ยวกูไปหา เมื่อกลับไปเลยนะกลับไปเลย พี่ฟ้าเป็นสไมลี่เหรอเป็นสไมลี่เหรอวันนี้
พักผ่อนเยอะๆนะ บ๊ายบาย
พักผ่อนเยอะๆนะพักผ่อนเผื่อหนูด้วย
พี่ฟ้า
งั้นไปเจอพี่เขานะ
บอกหน่อย
บ๊ายบายนะ
พี่ฟ้าพรุ่งนี้วันเกิดพี่ ใจเย็นๆนะฮะ
ไปได้กลับดีๆนะ
พี่ปาย
บอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยพี่ฟ้าพรุ่งนี้วันเกิด24
รู้ยังรักนะรักนะรักพี่ฟ้านะรักพี่ฟ้านะ
ดูไม่ไหวว่ะ บ๊ายบาย
พักผ่อนเยอะๆนะบ๊ายบายพี่ฟ้าเยอะๆนะ ค่ะบ๊ายบาย